วันนี้เนี่ยเรามีความเขาเรียกว่าเป็นความตั้งใจ แล้วก็สิ่งที่ตั้งไว้เป็นจุดมุ่งหมายของไทยเรานะคะ
ครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีของเรานั่นเอง
ใช่ ที่ท่านเคยประกาศเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ถ้าจำได้ Ignite Thailand
ใช่ค่ะ
นะฮะเรื่องราวสำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นการปักหมุดเรื่องของ Aviation Hub นะฮะเรื่องของการคมนาคมการขนส่งต่างๆ
อืม
ปักหมุดให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นจุดในเรื่องของการบินทั่วโลก อีกหนึ่งเรื่องที่เกริ่นบอกตั้งแต่ต้นรายการเลยคือ
ค่ะ
นวัตกรรมเรื่องของดิจิทัลด้วยมันคืออะไรหลายๆคนจะได้เข้าใจวันนี้ด้วยอืม
ใช่ค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ได้ กล่าวถ้อยแถลงนะคะในพิธีเปิดการประชุมประจำปีของคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียและแปซิฟิกหรือว่า
ครับ
ESCAP นั่นเองนะคะในเวทีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นสมัยที่ แปดสิบ แล้วนะคะคุณผู้ชมจัดขึ้นภายใต้หัวข้อการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในเอเชียแปซิฟิกค่ะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ได้มองเห็นถึงความสำคัญของการนำนโย
ครับ อืม
นวัตกรรมดิจิทัลเนี่ยมาใช้นะคะเนื่องจากเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วมีคุณภาพที่ดีขึ้นในเวลาที่
ครับ อื ม ราคาถูกลงใช่ไหมครับอืม
เร็ว ราคาถูกลงด้วยแล้วก็เวลาก็รวดเร็วขึ้นด้วยนะคะพร้อมกับนำเสนอสองช่องทางด้วยกันสำหรับการดำเนินการเกี่ยวกับนวัตกรรมดิจิทัลค่ะ
ใช่สองทางที่ว่านี้เข้าใจง่ายๆเลยนะฮะแนวทางที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินบอกทางแรกเลยก็คือการส่งเสริมศักยภาพให้กับคนและชุมชนผ่านการเปลี่ยนแปลงทางด้านดิจิทัลครับโดยที่สำคัญเลยน้องเก็บคุณผู้ชม
ค่ะ
ยึดคนนี่แหละเป็นศูนย์กลางนะฮะตามวิสัยทัศน์ Ignite Thailand แปด ด้านที่เกริ่นบอกไปนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลก็ยังให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการส่งเสริมด้านความรู้ด้านดิจิทัลนี่เองซึ่งครอบคลุมไปถึงกลุ่มเปราะบางด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมุ่งเพิ่มศักยภาพให้ผู้คนและชุมชนพร้อมขับเคลื่อนการเติบโตที่ยั่งยืน
อืม ใช่แล้วค่ะส่วนแนวทางที่สองนะคะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือการจัดการเรื่องของความเสี่ยง
อืม
จากนวัตกรรมดิจิทัลค่ะเพราะแน่นอนว่าพอมีการพัฒนาเรื่องของระบบดิจิทัลต่างๆขึ้นมาเนี่ย
กับ
ความปลอดภัยความมั่นคงทางเทคโนโลยีการ
อ่า
ป้องกันปัญหาเกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
โดยจะมีการร่วมหามาตรการในการจัดการปัญหาภัยคุกคามทางไซเบอร์ลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลนะคะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าจะได้มีการใช้นวัตกรรมดิจิทัลที่ปลอดภัยมั่นคงแล้วก็เท่าเทียมนั่นเองค่ะพร้อมกับให้ความเชื่อมั่นนะคะคุณผู้ชมสำหรับผลลัพธ์ของการประชุมในครั้งนี้เนี่ยก็
ครับ อืม
คาดว่าจะสามารถนำมาต่อยอดในการประชุม High Level ที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลได้ในปีนี้ด้วยนะคะ
นี่นะฮะซึ่งก็ชัดเจนนะฮะท่านนายกเศรษฐาก็ย้ำเลยว่าไทยพร้อมเสริมสร้างอนาคตนะฮะที่มั่นคงและก็เข้มแข็งนะครับในการขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลนะฮะแล้วก็สนับสนุนความร่วมมือกับ
อืม
ESCAP นี่แหละนะฮะเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันด้วยนี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเราเลยก็ว่าได้เนาะ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือในระดับพหุภาคีนะคะที่
อืม ครับ
มีหลายๆประเทศต้องเรียกได้ว่าเป็นการประชุมนานาชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้เข้าไปร่วมในการประชุมครั้งนี้แล้วก็ได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์ด้วยนะคะ
ใช่นี่นะฮะก็เป็นประโยชน์การใช้ประโยชน์อย่างที่บอกจากนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในเอเชียแปซิฟิกนั่นเองใช้ให้ถูกแต่มันก็มีความเสี่ยงข้อสองสำคัญเนาะ
ใช่ค่ะ
เกิดผลเสียขึ้นมาเราก็ต้องมีแนวทางในการป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
อืม ใช่แล้วค่ะซึ่งเราก็จะได้เห็นในอนาคตต่อๆไปนะคะคุณผู้ชมที่
อืม อืม
หลายๆหน่วยงานจะนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ให้มากขึ้น
ครับ
เนาะเพราะว่าช่วยลดทั้งบุคลากรที่ทำงานด้วยนะคะแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างมีความแม่นยำเที่ยงตรงเรียกได้ว่ารวดเร็วแล้วก็โปร่งใสด้วย
อ่า รวดเร็วอ่า ใช่แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะใช้ดิจิทัลแบบอย่างไรให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ทันต่อโลกที่ก้าวไปในแต่ละวินาทีด้วยเนาะ
นะคะ ค่ะ อืมใช่แล้วล่ะค่ะ
อ่ะ